แล้วอุ้ยมันไต่ใต้ศาสตร์เราอยากให้มันเข้าใต้ศาสตร์
ช่างมันเขา
ไปแล้ว
มัน
มาทางมันน่ะหนูกับพวกกันใหญ่เขามาหนีนี่
สารมันนี่
หมดชุบแป้งทอด
มาชุบแป้งทอด ขาวจั่วเลย
นี่นะคะ
ไอติมเย็นๆไอติมเย็นๆชื่นใจค่ะหลังจากที่ขายโฆษณาเสร็จ
อร่อยมาก อร่อยสุด เมื่อกี้นะคะนี่ค่ะขายเสร็จบอกว่าลาออกจากงานนี้แล้วค่ะก็ไปขอเงินแม่ซื้อไอติมอร่อยถูกใจค่ะ ขาย
อยากกินมะนาว
เอ้าเมื่อกี้ยังไม่ถ่าย
<laughs> วิตา
เย็นชื่นใจ
เย็นชื่นใจแน่นอน
มีชาเย็นด้วยนะ มีชา
ใจเย็นไหม
เย็นแต่รู้ว่าแม่ไม่ชอบ หนูชอบ
<laughs>
ใช่เขายิ้มแล้วเขาก็หัวเราะแต่เขาไม่
ซื้ออะไรคะเด็กๆคะซื้ออะไรคะ
น้ำแข็งใสค่ะเย็นๆ
เย็นๆวิตาอะไรคะวิตา
น้ำแข็งใส่เหมือนกันค่ะ
โอเค
หนูใส่ทุกอย่างนะคะแต่ยกเว้นลูกชีสค่ะ
ใส่ทุกอย่างนะ เอ้ ย <laughs>
หนูอยากจะถามว่าหนูสวยไหมคะ
เออเลิศมากค่ะ <laughs>
ว้าว
อ้าวรีวิวแม่น้ำโขงเขมราฐหน่อยนะคะ นี่ แม่น้ำโขงเขมรา
สวยมากเลยนะคะ
ฐ
เขมราไทยสวยมาก
สวยไหมคะ สวยมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Vita memory kids นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องน้องทับทิมรันแก้วช่อง2นะคะ วันนี้นะคะเราจะมามีภารกิจอีกแล้วค่ะ ทุกคนก็คือภารกิจขึ้นเขานั่นเอง
<laughs> เขาจำลองนะทุกคน
โอเค เขาจำลองเขาปลอมนะคะ ทุกคนไม่ควรขึ้นนะคะ
ไปค่ะ
ไป
ไม่ควรอย่าหาเล่นค่ะ
อย่าหาเล่นไป
ไปค่ะเราจะไป วิตาเราจะเดินไปทางนู้นนะมันเรียบตรงนั้นไม่เรียบเราต้องเดินไปตรงนั้น
นี่ โอเค ไป
โอ้ตรงนี้มันดูชันๆนะ
นี่ให้ทับทิมขึ้นไปก่อน
มาเดี๋ยวเราถ่าย
ทับทิมขึ้นไปก่อนเลย
นี่ เดี๋ยวเราถ่ายให้นะ
ให้ทับทิมขึ้นไปก่อนแล้วไปถ่ายแล้วข้างบนนะคะโอเคนี่นะคะเรานี่นะคะทุกคนร่มเย็นมากแต่ทุกคนไม่ควรมาไต่นะคะ ให้ทับทิมขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวเราตามไป โอเคทุกคนต่อไปหน้าของพี่ตานะ แล้วมันขึ้นไปยังไง ถ้าจริงอะไรขึ้นได้ อุ้ย นี่นะทุกคน ปีนตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ
นี่เราเอาเสบียงมาด้วยทุกคน
เสบียงนะคะเสบียงก็จะมี
มีมัสเมลโล่นะ
แดดวิตาระวังหงายหลัง
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้
โอเคไปเราไปกินตรง นี่กันดีกว่า
ไปกินตรงเรียบๆกินตรงนี้ไหม
โอเคค่ะ
มาค่ะอุ้ยทุกคนมีไม้กวาดด้วย
โอเค
ตั้งกล้องไว้นี่ อันนี้ไปว้ายน้ำใครว้ายขอโทษ
โอเค
มาตั้งนี่ตรงนี้ นี่นะทุกคนเสบียง มันต้องนั่งยองๆนี่
นี่ทุกคนมี
เดี๋ยว
มาร์ชเมลโล่แล้วก็หมากฝรั่ง
มาค่ะกินมัด
กินมาร์ชเมลโล่ก่อน
เดี๋ยว ไปวางมันเมโลตากแดดไหม จะยืด
ยาว
ดีไหม เฮ้ยหล่น
อันนี้มันเป็นรสสตรอเบอรี่นะมันก็เป็นรสเดียวกัน แล้วก็ นี่ทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้เป็นสายรุ้งน่ารัก
ฮัลโหล เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ
แล้วก็มีหมากฝรั่ง
แล้วก็มี รส
รสองุ่นนะทุกคนเป่าได้นะแต่ห้ามกลืนนะทุกคน
องุ่น เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ ของจริง
อันนี้มันตากแดดนะทุกคนมันก็เลยแบบ
อันนี้มันโหด มันเลยโหดเนาะ
ใช่ ใช่มันตากแดดมันก็เลยโหดนี่จะยืดให้ดู
แต่พอยืด นี่
แต่เธอถือทางนั้น นี่ทุกคนยืดมาก เอาอยู่ตรงนี้เธอถือตรงนี้
เก็บไปไปแล้ว
ไม่เธอต้องเอามืออย่างนี้เดี๋ยวเรายืดขึ้นอย่างนี้
นี่
เอาเลยเอาไปเลย
คน
คนยืดมาก ว้าสุดยอดพอ
สุดยอด
มากินกันครับ
เอาไป
คนละปาก
กินก่อนเอาคนละปากจ้ะ
ขยะ หาไม่เจอ
อ๋อ เอาเอา
เรากินเสร็จนะคะแล้วก็จะลงเขา
ก็อร่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวรีวิวยังไม่หมดเลย เย้เลยนะคะนี่ก็มีหมากฝรั่ง รสองุ่น เคี้ยวก่อน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ก็ดีดอยู่ตั้งนาน
อันนี้รสชาติแบบหวานๆนะคะทุกคนอร่อย
เหนียวเหนียว มีกลิ่นแป้ง เราจะกินคนละ2
เดี๋ยวเรามาลองหมากฝรั่งกันค่ะ
เม็ดนะทุกคน
คนละสองแบบนี้นี่ทุกคนมันจะเป็นเม็ดกลมๆเลยเหมือนลูกบอลเลยลูกบอลเล็กๆสีม่วงอ่ะไป
นี่
เนี่ยไป ตกไปแล้วไม่เกิน5 วินะคะไปกินได้มา1 2 3ไม่เกิน5
ไปค่ะ 2 3
วินะคะกินได้ ยิ้ม อร่อยมีความองุ่น
มีเสียงกรุบกรุบน่าจะเป็นเสียงดินนะคะ
จะเป็นเสียงดินที่แบบฝรั่งตกไป โอเคค่ะภารกิจลงเขาต่อค่ะไป
ไปค่ะเก็บของ
ทุกคนให้ดูทับทิม
ไปกันต่อ ใครลงก่อน
นี่ อ่ะทับทิมลงก่อน
เราจะไม่ลง
ทับทิมอย่าไปลงตรงน้ำ
โทรศัพท์มาลูกมาพอแล้วเครื่องมันร้อนไหมนะ
รู้กันนะว่า
ขอถ่ายนะ แม่กลัววิตาทำร่วงระวังนะลูก
ไม่ร่วง ทับทิมมาตรงนี้
แม่กลัววิตาทำร่วง
ไม่ร่วง
อย่าร่วงเด้อ
นี่นะคะ ภารกิจคือห้ามร่วงด้วยค่ะ เอาลงตรงนี่ตรงพอดีตรงมีแกะให้ทับทิมลงก่อนไป
ลงตรงนี้แหละ
เอามาพอก่อนมามันจะร่วงนะกดวางก่อน
บ๊ายบาย